เจ๊คิตตี้ก็บอก ชื่อแปลกๆเนาะทำไมเป็นกาแฟแม่มดไม่เคยได้ยินเลยเนาะทำไมเป็นชื่ออย่างนี้ ก็เลยเขาก็ส่งกาแฟแม่มดกับโกโก้แม่มดมาให้ลองกิน กินก็ตอนแรกก็กินก็ไม่รู้สึกอะไรหรอก แต่ว่าเจ๊คิตตี้ก็เลยบอกว่า ก็กินกาแฟอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยไม่เป็นไรในเมื่อไปหาหมอไม่ประสบความสำเร็จ ก็ลองกินกาแฟเพียงแค่เปลี่ยนกาแฟที่เรากินประจำแล้วก็มาเปลี่ยนอันนี้ดูเผื่อมันจะหายตรงกับโรคเรา พอกินไปได้สักพักหนึ่งเป็นเดือนอ่ะ ไม่ใช่เกือบเดือนอาการมันก็ปวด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 ให้หายปวด คราวนี้วันหนึ่งก็ปวดมากก็เลยทนไม่ไหวก็เลยโทรไปถามพี่เอก อาจารย์ออยลี่ว่า ทำไมกินแล้วมันไม่เห็นหายเหมือนกับที่พี่น้อยบอกเลยเนาะว่าจะหายอย่างนั้นอย่างนี้แล้วยิ่งกินนี่เจ๊คิตตี้ยิ่งปวดบางทีนี่ข้างนี้ยังไม่หายมาข้างนี้อีกละ คือไม่ต้องทำงานอะไรแล้วทำไม่ได้เลยไข้ก็ขึ้น อาจารย์ออยลี่ก็บอกว่า ก็ให้อดทนกินเพราะว่าบางเคสนี่แบบว่าโรงพยาบาลไม่รับแล้วต้องกลับบ้านพร้อมเผาเนี่ยเจ๊ก็ว่าโอ้โหเอาไงดีวะถ้าอย่างนั้น ไปหาหมอแต่ละคนก็ไม่ประทับใจ เสียเงินก็แล้วแถมโดนว่าไปขุดดินอีกเอาไงดีก็เลยลองอดทนกินกินกินมาจนเป็นเดือน ก็เลยละ คือ เจ๊คิดที่ลืมไปเลยว่ามันหายตอนไหนอะ เจ๊ฟีก็บอกว่าโอ้โหตั้งแต่วันที่17มีนาจนเดี๋ยวนี้ ไม่เห็นได้ยินปวดเลยจริงๆเจ๊คิตตี้ลืมไปแล้วนะว่ามันมีอาการปวดจนแบบว่า โอ้ คือไม่รู้ว่ามันปวดตอนไหนอะไอ้มันหายตอนไหนอะ ก็เลยประทับใจก็เลยบอกโอ้โหไม่นึกฟังแล้วขนลุกเลยนะคะคือ มันแบบ จากที่เป็นมา20กว่าปี คือเมื่อกี้